NEXTOPIA เป็นจุดเริ่มต้นแรกที่สามารถทำให้ร้านต่างๆ ได้เข้ามาเรียนรู้ แล้วก็เข้ามาต่อยอดทางธุรกิจ
เป็นบริษัทที่ดีมีธรรมาภิบาลและดีต่อโลกกับผู้คนมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำมันเป็นความรับผิดชอบต่อสังคม
We expect NEXTOPIA to be an ecosystem that inspires everyone to rediscover the value of a simple, sustainable life.
เราหวังว่าโซนใหม่ใน NEXTOPIA เนี่ยคือพื้นที่การเรียนรู้ เพราะทุกพฤติกรรมเล็กๆเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
Our collaboration with SiamPiwat team and various experts has given us new perspectives and allowed us to bring our environmental vision to life. We co-created every step of the way, from selecting the optimal locations for the water purifiers to designing the water station itself. This ensures people can easily access and learn about water quality and proper health care.
การร่วมมือครั้งนี้เป็นอีกก้าวสำคัญของ ดับเบิลยู พี Energy ในการสนับสนุนร้านอาหารในโซน NEXTOPIA ทั้งหมดด้วยพลังงานสะอาด มันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ยกระดับตัวเราเองบวกกับยกระดับประสบการณ์ให้กับผู้บริโภค เข้าใจถึงว่าพลังงานสะอาดเนี่ยมันมันอยู่กับพวกเราทุกๆวัน เพราะว่าเราต้องใช้แก๊สพวกนี้เนี่ยในการทำอาหารในการดำรงชีวิต
NEXTOPIA เนี่ยคอนเซปต์ชัดมาก หมายถึงว่ามันมีความเป็น Future Living อยู่ในนั้นสูง พื้นที่นี้เราจะทำยังไงที่ให้คนสามารถเข้ามาใช้เวลากับเรา แล้วกลับออกไปด้วยความรู้สึกว่าโลกที่ดีมันควรเป็นอย่าง ก็เลยเป็นสิ่งที่ เอส ซี เอส ตั้งใจ แล้วก็จริงจังกับคอนเซปต์ในการออกแบบตรงนี้มาก เราก็จะใช้วัสดุที่เอามาจากไซต์ก่อสร้างของเรา อย่างพวกที่เป็นเศษฝุ่น เราก็จะเอาเศษพวกนั้นกลับมาทำใหม่ กลายเป็นไฮไลท์ของสถานที่นี้
โจทย์คือการที่เราจะต้องเลือกร้านที่มัน relate กับ sustainability ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการหน้าบ้าน หลังบ้าน store design shop design
จริงๆ A Clean House นะครับผมเราเชื่อว่าเราไม่ได้อยากจะเปิดเป็นแค่ร้านคาเฟ่ที่ขายกาแฟหรือขนมนะครับเราอยากจะสร้างเป็น environment environment หนึ่งขึ้นมา เราเชื่อว่าธรรมชาติเขาสวยงามด้วยตัวของเขาเอง เราอยากจะหยิบยกเอาความไม่สมบูรณ์แบบของธรรมชาติเนี่ยเข้ามาแล้วก็เอามาทำเป็น ingredient ในแง่ของการประกอบเมนู เอามาเป็นในแง่ของแรงบันดาลใจในการออกแบบตกแต่งร้าน วัสดุหลาย ๆ อย่างเนี่ยเป็นวัสดุรีไซเคิลที่ได้จากเปลือกข้าวนะครับหรือว่าเป็นไม้ที่เราเหลือจากการใช้งานแล้วเนี่ยเรามาชุบชีวิตมันใหม่เกิดออกมาเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือเกิดออกมาเป็นโครงสร้างใหม่ๆ
อ่ เราอยากจะสื่อสารในเรื่องของการ upcycling ต่างๆ ก็คือเราอยากจะเอาตัวกากกาแฟที่ใช้อยู่แล้วในสาขาของ NEXTOPIA เนี่ยให้ลูกค้าหรือผู้บริโภคเนี่ยสามารถเอากลับไปใช้ผลประโยชน์ได้นะครับ เพราะว่าตัวเมล็ดกาแฟเนี่ยสามารถเอาไปขัดผิวได้ เอาไปดับกลิ่นได้ เอาไปใช้เป็นปุ๋ย เตรียมไว้ว่าเราจะมีไว้ให้กับลูกค้าที่เข้ามา สามารถกินกาแฟแล้วก็สามารถเอาเอาผลลัพธ์ของการทำตรงนี้กลับไปใช้เป็นประโยชน์ได้ด้วย
ก็คือเหมือนเราอะจะปรุงชาขึ้นมาเองก็คือหลักๆเราก็จะใช้ชาของไทยทั้งหมดนะคะทุกชนิดแล้วก็เป็นผลไม้ไทยดอกไม้ไทยทั้งหมดอีกอย่างนึงก็คือจินเนี่ยถือว่าถ้าจัดอยู่ในประเภทยาที่สามารถกินเพื่อสุขภาพได้เราก็เลยลองมาทดลองผสมกับตัวชาของเราคอนเซปต์แรกก่อนก็คือเป็นเหมือนค็อกเทลสี่ภาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นชื่อว่าค็อกทีอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยเป็นมิติใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็น่าจะ แบบส่งเสริมสุราชุมชนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเป็นเหมือนกับจุดเล็กๆแล้วกันนะคะเป็นทางอ้อมให้ให้ชาวบ้านลดการตัดป่ามาแล้วมาเปลี่ยนเป็นปลูกชาให้เราแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มากกว่าการปลูกชาเหมือนมันทำให้ชุมชนอ่ะเหมือนรักกันช่วยเหลือกันมากขึ้นมันเป็นเหมือนความแบบยั่งยืนในรูปแบบหนึ่งอะค่ะของความสัมพันธ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การจะมา NEXTOPIA นะคะ ก็จะเป็นครั้งแรกของ Dean and DeLuca ที่เราจะมีคอนเซปต์พิเศษที่ชื่อว่า Dean and DeLuca Edition เราจะมีเมนูเกี่ยวกับการนำเมล็ดกาแฟที่เรียกว่าเป็น Zero Waste เลย คือสามารถใช้วัตถุดิบได้อย่างมีคุณค่า มีการรักษาสิ่งแวดล้อมหลังบ้าน แยกขยะอย่างเป็นรูปธรรม รวมถึงเราเองเนี่ยค่ะ เรามีสินค้าที่เราใช้ผ้าไทย เอาจากคนในชุมชน เราทำงานกับคนในชุมชนจริงๆ ในการที่เราสามารถนำดีไซน์ไทยๆอ่ะมาเป็นแฟชั่นในรูปแบบใหม่ ทันสมัย แล้วก็ใช้งานจริงได้ในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นค่ะ
เรามาในคอนเซปต์ที่เป็นซีฟู้ดไทยใจโมเดิร์นนะคะ ก็คือซีฟู้ดไทยที่ยังคงรสชาติความคลาสสิก แล้วก็รสชาติจัดจ้านเหมือนเดิม แต่ว่าเสิร์ฟในรูปแบบที่ทันสมัยมากขึ้น แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นค่ะ เราจะเลือกวัตถุดิบจากชาวประมง แล้วก็เรื่อง food waste อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราจะไม่ได้แบบว่าทิ้งไปเปล่าๆนะคะ แต่ว่าจะมีการที่เอาไปประยุกต์ใช้ หรือว่าแปรรูปทำเป็นปุ๋ย หรือว่าอย่างน้ำมันเก่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบเอาบริจาคให้คนที่ต้องการนำไปแปรรูปได้ค่ะ จริงๆแล้วคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ แต่ว่าความ sustainability แล้วก็อาหารทะเลเกี่ยวข้องกันมากๆเลยค่ะ การที่เราจะมีวัตถุดิบที่ดีได้ มันต้องพึ่งทะเลที่สมบูรณ์ ซึ่งถ้าเราไม่มีทะเลที่สมบูรณ์เราก็ไม่สามารถหาวัตถุดิบมาเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ค่ะ
คือผมว่าตัวผลไม้เองมันเนื่องจากว่ามันเป็นของที่มาจากธรรมชาติในในความเป็นธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีความไม่ perfect ของมันอยู่เราต้องทำยังไงให้เราเอาส่วนที่ไม่ perfect ของมันมาใช้ให้ได้มากที่สุดมันก็เป็นหนึ่งใน goal ของเราอยู่แล้วโปรเจกต์ NEXTOPIA มาเราก็รู้สึกว่าเออมัน align กับเรามากเลยเราก็เลยพร้อมที่จะแบบ develop กับมันมากขึ้น invest กับมันมากขึ้นคือผมว่ามันพอมันมีภาพใหญ่ที่มันรวมกันอยู่ครับมันก็จะทำให้มันมี impact มากขึ้นทำให้คนเขาเข้ามาแล้วเขารู้สึกได้ชัดเจนว่ามีส่วนในการทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นทำให้โลกนี้ดีขึ้นได้
Because our philosophy, our philosophy of all our franchising is uh, literally less is more. So meaning we do, we try to reduce everything much as possible and to focus, focus, focus on the ingredient. For example, our first outlet in Napoli only use on the menu for pizza.
Yes, obviously, uh, opening a pizzeria restaurant from Italy, we have some main ingredient that we must uh, bring over. But then for uh, other things, like all the furniture, we try to find a local uh, supplier in Thailand. As well for the staff, we were using as much as we can local staff.
เราก็จะเรียกว่า Falabella Little Sister Kitchen ก็มีความซ่ากว่าอาหารก็เป็นวัยรุ่นขึ้น แล้วก็จะแตกต่างทำคอนเซ็ปต์ขึ้นมาใหม่หมดเลย Sustainability ก็คือใช้เฟอร์นิเจอร์เก่า นะครับที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยมาตกแต่งใหม่ทำสีทำอะไร คุณก็จะเห็นเฟอร์นิเจอร์ที่สีสันแปลกไปเลยแหละและอีกอย่างที่อยากจะแนะนำเอาน้ำมันที่เราใช้ทอดใช้ผัดอะไรต่างๆ แล้วเนี่ยกลายไปเป็น jet fuel ไปเป็นน้ำมันเครื่องบินเลยครับ จากร้านเราเองเนี่ยเราส่งจากทุกสาขาเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆ ขยับลงไปทั้งพารากอนเป็นเรื่องดีสำหรับกทมเลย
ร้านฟิก้าเนี่ยค่ะได้รับแรงบันดาลใจเนาะมาจากการที่เราไปชิมอาหารทั่วโลกค่ะรู้สึกว่าอาหารทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันโดยเราเนี่ยจะนำมาปรุงให้มีความเข้าใจง่ายขึ้นใช้รสไทยที่มีความกลมกล่อมค่ะแล้วก็จะเน้นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพเนาะเพื่อให้อาหารทุกจานที่เราเสิร์ฟกับลูกค้าเนี่ยมีทั้งความอร่อยแล้วก็ความรู้สึกที่ดีด้วยค่ะการที่จะทำธุรกิจให้ได้อย่างยั่งยืนเนี่ยเราก็ต้องมองลงไปรากลึกของธุรกิจค่ะโดยเราจะมีการทั้งใช้วัตถุดิบที่มาจากเกษตรกรท้องถิ่นค่ะแล้วก็จะมีการซื้อวัตถุดิบจากเกษตรกรรายย่อยแล้วก็จะมีการเลือกใช้วัตถุดิบที่ผลิตภายในประเทศนะคะเพื่อลดคาร์บอนฟุตพรินท์ค่ะ
ร้าน Dot Coffee จะเป็นร้านกาแฟแห่งแรกในโลกนะครับที่มีผู้พิการทางสายตาเนี่ยทำงานตั้งแต่หน้าบาร์จนถึงขั้นตอนสุดท้ายของหน้าบาร์เลยครับมันไม่ได้จำกัดที่เรื่องสายตาครับต่อให้เรามองไม่เห็นก็สามารถทำกาแฟได้ครับเราอยากจะเน้นที่คุณภาพของเครื่องดื่มนะครับโดยที่ไม่ต้องมองถึงความพิการของคนตาบอดนะครับแต่ให้มองถึงคุณภาพมองถึงการบริการที่พวกเรามอบให้นะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณอย่างน้อยก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จัก Dot Coffee มากขึ้นครับแล้วก็สามารถขยายอาชีพของคนพิการได้มากขึ้นครับ
ทีนี้ sustainability เนี่ยเกี่ยวข้องกับหลาย ๆ อย่างในการดำเนินธุรกิจนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดร้านค้าที่เขาเข้ามาร่วมอยู่กับเราเนี่ยเขาได้เรียนรู้ตรงนี้ไปด้วยกัน จากนั้นเนี่ยเขาก็สามารถเอาโมเดลตัวเนี้ยไปต่อยอดกับธุรกิจต่าง ๆ ของเขาต่อไปได้ เป็นกลยุทธ์ที่สร้างความยั่งยืนอยู่รอดแข็งแรง แล้วก็สร้างคุณค่าที่แตกต่างได้ด้วยค่ะ